ทุกคนลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเอาความแข็งแกร่งของ Invincible มารวมกับความฉลาดโคตรๆของ Rudy หรือโรบอทเราจะได้ใครรู้ไหมครับ ใช่ครับ Rudy Mark นั่นเอง นี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อจากคลิปประวัติโมฮอคมาร์คที่ผมได้ทำไว้ใน YouTube นะครับ สามารถไปดูกันได้เลย เรื่องราวมันได้เริ่มหลังจากที่เล็กหรือโรบอทได้ทรยศและจัดการโมฮอคมาร์คกับแองสตอมไปแล้ว ตอนนั้นเขาไม่ได้จัดการมาร์คหลักไปด้วยนะครับ แต่ดันทิ้งปล่อยเอาไว้ในจักรวาลนี้แทน แล้วใครจะคิดล่ะครับว่ามาร์คหลักเราจะหัวไวกันขนาดนี้ เขาได้สลับชุดกับโมฮอคมาร์คแล้วดึงผมตัวเองออกให้เหมือนทรงโมฮอคหลังจากนั้นเขาก็ได้แฝงตัวไปเป็นโมฮอคมาร์คเพื่อหาทางหนีออกจากฐานทัพชาววิลทรัมบอกเลยนะครับว่าฉากนี้โคตรจะใจเด็ดและก็ฉลาดสุดๆเลย จนกระทั่งเขาได้ออกไปตามหาโรบอทในจักรวาลนี้ ซึ่งมีชื่อว่าลูดี้แน่นอนว่าลูดี้นั้นระแวงสุดๆ แต่พอมาร์คได้อธิบายทุกอย่างลูดี้ก็เชื่อ และทั้งคู่ก็ตัดสินใจร่วมมือกันเพื่อสร้างประตูส่งมาร์คกลับบ้าน แต่ปัญหาก็คือโรบอทคิดว่าเขาได้อะไรจากการทำสิ่งนี้เขาคิดว่าการที่มาร์คอยู่ที่นี่นั้นเป็นประโยชน์กับเขามากกว่า มาร์คได้คิดแผนเด็ดออก นั่นก็คือการโคลนร่างของตัวเอง เพื่อให้โรบอทนั้นย้ายจิตสำนึกมาในร่างใหม่ของเขา หลังจากนั้นมาร์คก็ได้ไปหาแฝดเมาเลอร์ และก็ดีลงานกันสำเร็จทั้ง 3 คนจึงเริ่มสร้างร่างโคลน โดยใช้สมองและจิตสำนึกของลูดี้ย้ายเข้าไปในร่างใหม่ของ Invincible หลายเดือนผ่านไปทุกอย่างก็ใกล้จะเสร็จแต่แล้วพวกวิลทรัมก็ได้มาบุกเพราะดันเข้าใจผิดว่าจักรพรรดิของพวกเขาถูกลักพาตัวไป และคนที่อเนซ่าพามาด้วยนั่นก็คือ Baby Monster Girl ที่ดันกลายร่างเป็นไคจูขนาดยักษ์จนแม้แต่คอนเควสยังต้องหวั่นเกรงขณะที่ฐานทัพกำลังพังทลาย การย้ายจิตสำนึกก็เสร็จพอดี Rudy Mark จึงถือกำเนิดขึ้น เขาสั่งให้เปิดประตูมิติส่งมาร์คหลักกลับบ้าน ส่วนตัวเองก็บินขึ้นไปเผชิญหน้ากับกองทัพวิลทรัมพร้อมประกาศว่าพวกเรานั้นต้องหยุดมอนสเตอร์เกิร์ลให้ได้ ก่อนที่จะสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้ และพวกเราจะสร้างจักรวรรดิวิลทรัมใหม่ขึ้นมาด้วยกัน และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของ Invincible เวอร์ชันที่ทั้งฉลาดที่สุด และก็แข็งแกร่งที่สุด เพราะว่าเขามีทั้งพละกำลัง และร่างกายของมาร์คจักรวาลหลัก และมีสมองของลูดี้รวมกันในร่างเดียว แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าจักรวาลที่มี Rudy Mark ปกครองจะจบลงแบบไหน จะรุ่งหรือจะพังยับ ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างกันได้เลยครับ